Tiktokshop มือใหม่ ใครที่ลงสินค้าแล้วยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อ อย่าลืมมาเข้าที่เครื่องมือโปรโมชั่นนะคะ เพื่อเพิ่มการมองเห็นเพื่อกระตุ้นยอดขายนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าคำสั่งซื้อ วันนี้เราอยู่ในส่วนของคูปองส่วนลดนะคะ คูปองส่วนลดกับโค้ดส่วนลดนี่ความหมายเดียวกันนะคะ คูปองส่วนลดมีหน้าที่เพิ่มมูลค่าคำสั่งซื้อ และช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ชมไลฟ์ เพิ่มมูลค่าคำสั่งซื้อ เช่น ตอนนี้ลูกค้าอยากจะซื้อสินค้าที่เราขายอยู่อะ150 บาท แต่เราบอกว่าคูปองของเราเนี่ยต้องซื้อ 300 แล้วจะลด 30 บาท ลูกค้าก็อาจจะยอมซื้อเพิ่มมากขึ้นให้ครบ 300 บาท แบบนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ ช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ชมไลฟ์ อันนี้ดีมาก เพราะว่าสมมติคุณกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย แต่คุณไม่มีคูปองให้เขาซื้อเลย ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าไม่มีส่วนลดเลยอะ <laughs> ก็อาจจะยังไม่เร่งการตัดสินใจซื้อนะคะ วิธีสร้างทำไง ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับส่วนลด Tiktokshop นะคะ จะถูกนำไปใช้ตามเกณฑ์ยอดใช้จ่ายขั้นต่ำหลังจากหักคูปองส่วนลดผู้ขายนะคะ ประเภทคูปองส่วนลดแบบธรรมดาสามารถรับผ่านช่องทางสาธารณะทั้งหมดในระหว่างช่วงรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็คูปองส่วนลดในไลฟ์สองตัวนี้แตกต่างกัน ตัวนี้ใช้ในทุกๆช่องทางในร้านค้าของคุณ แต่ตัวนี้เฉพาะตอนที่คุณไลฟ์สดเท่านั้นที่จะใช้ได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะไลฟ์วันนี้เวลา1ทุ่ม แล้วคุณจะให้คูปองเนี้ยใช้ได้เฉพาะช่วงไลฟ์ก็มาตั้งด้วยวิธีนี้ แต่ถ้าจะขายได้ตลอดเวลาก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ซึ่งใช้ได้ทุกช่องทางแล้วก็ไม่ได้ถูกซ่อนในหน้าร้านนะคะ ตั้งชื่อคูปองนะคะ ระยะเวลาที่จะให้ใช้ได้นะคะ อายุการใช้งานอันนี้สำคัญ สมมติลูกค้ามาที่ร้านเราอะเก็บคูปองแล้ว แต่ยังไม่ซื้อสักทีเก็บคูปองเก็บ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 ไปก่อน ปรากฏว่าลูกค้าลืมไม่ซื้อหรือไม่ก็เปลี่ยนใจไปซื้อร้านอื่นนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องตั้งระยะเวลาให้สั้นเพื่อที่เขาจะเร่งการใช้คูปองนะคะ สร้างคูปองระยะยาวก็ได้ แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาตั้งนะคะ มี 2 แบบคือมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำกับไม่มียอดใช้จ่ายขั้นต่ำ เช่นคุณเอายอดค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะคะ บอกว่าซื้อ 500 เนี่ยคุณจะลดให้ 50 บาท แล้วก็ปริมาณมีให้ 1,000 ใบ ค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะ ก็คือส่วนลดเนี่ยคุณจะต้องออกทั้งหมด 50,000 บาท จริงๆ มันไม่ได้เสียเงิน แต่มันคือการไม่ได้เงิน 50,000 บาทนั่นเองนะคะ ขีดจำกัดสำหรับผู้ซื้อ 1 รายให้คนละ 1 ครั้งเท่านั้น หรือจะใช้เป็นไม่มียอดใช้จ่ายขั้นต่ำ อันนี้คือลูกค้าซื้อเท่าไหร่ก็ได้ในร้านของคุณเนี่ย แล้วสามารถใช้คูปองได้ สมมุติว่าคุณต้องการให้เขาซื้อแน่ๆแบบเนี้ย อาจจะให้ส่วนลดไม่ต้องเยอะ 5 บาทอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ ทีนี้ต้องไปดูด้วยว่าสินค้ามัน ราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เหมาะสมที่จะให้ส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็มีการตั้งราคาล่วงหน้าเผื่อเอาไว้แล้วหรือยังนะคะ แบบนี้ก็ได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการนำไปใช้กับสินค้าใด ทั้งร้านค้าหรือเฉพาะสินค้าที่ระบุก็ให้กดปุ่มเลือกตรงนี้ ว่าจะให้ลดเฉพาะบางสินค้านะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ